อันยอง <laughs> อันยองสำหรับคลิปนี้นะคะ จอยกับโพสเนี่ยก็จะมาทำ Presentation แต่งงานเหรอ ใช่ไหม
ใช่
ก็เริ่มแนะนำตัวก่อนก็ได้
ครับโพสต์ครับเป็นว่าที่เจ้าบ่าว
จอยค่ะ เป็นว่าที่เจ้าสาวค่ะ <laughs> ใช่ปะเนี่ย อ้าว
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 อ๋อ anniversary นู้นคือ10 ปีใช่ปะงั้นก็น่าจะ11
ใช่
ปี โอเค
อ่าไง
ของนุ้งคือหนูใช่ปะเต็งเกลียดหนู
ใช่
ของโพนี่กลัวหนูขนาดที่ว่าถ้าเกิดเดินจูงมือกันแล้วเจอหนูอ่ะก็คือเหวี่ยงเนี่ยเข้าไปก่อนแล้วคือตัวเองก็คือวิ่งหนีไปก่อน ได้เลยจริงๆอ่ะแบบเกลียดเบอร์นั้นอ่ะ คณะศิลปกรรมจุฬาเพราะว่าได้เจอกันตอนรับน้อง
คณะ
เราความรู้สึกแรกที่เห็นหน้ากัน
เฉยๆรู้สึกเหมือนเพื่อนคนหนึ่งถ้านี่นะในมุมมองนี่ก็เหมือนเวลาแบบว่าเพื่อนทักทายกันอะไรเงี้ยแต่นี่ไม่รู้ว่านี่มองนี่ยังไงก็เพื่อนเหมือนกันปะ
อ่า ก็แว็บแรกก็หมวยดี
แต่ตอนนั้นคือยังไม่ได้ชอบใช่
ก็ชอบนะก็แบบเอ้ยน่ารักดีอะไรเงี้ย
สบตาเธอคนนี
แต่ตอนนั้นคือยังไม่ได้ชอบใช่
้
ก็ชอบนะก็แบบเอ้ยน่ารักดี
ไม่รู้ฉันเป็นอย่างไร
ตอนแรกก็แบบในเวเพื่อนใช่ป่ะแต่พอมันรู้สึกว่าคนเนี้ยแบบออกหน้าออกตาเวลาแบบไปไหนเดินมารับไปไหนแบบทักตลอดอะไรเงี้ยคุยเยอะ
เออ ก็คือแบบเออแบบว่าจีบเลยอ่ะ
เออก็คือแล้วเนี่ยก็คือรู้ตัวไงว่าถ้าใครจีบมันก็ต้องแบบมากกว่าเพื่อนมากกว่าธรรมดา
เซนส์เซนส์มัน
ใช่เออ
เออ
แล้วเกิดความประทับใจอีกฝ่ายเนี่ยตอนไหน
character ของ Joyjee ก็จะแบบว่าจะสดใสร่าเริงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้ว happy
ของจอยอะมันจะมีแบบ moment หนึ่งอะคณะเราอะมันจะมีเชียร์โต้มันจะต้องมีทำ prop อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วมันจะมีอยู่วันหนึ่งที่โพสแบบทำ prop อยู่แล้วเหมือนเพื่อนมาช่วยทำ prop แต่ว่า prop อันนั้นอะพอทำจนเสร็จแล้วอะออกไปข้างนอกกลับมาอีกทีแล้ว prop อันนั้นมันหายไปแล้วสิ่งแรกที่โพสพูดกับเพื่อนที่มาช่วยทำอะพูดประมาณว่าเราขอโทษนะที่แบบเหมือนของมันหายอะแล้วแบบ you มาช่วยเราทำแทนที่แบบ you จะเสียดายแทนว่าแบบเอ้ยของของฉันมันหายแต่ you แบบไปขอโทษเพื่อนก่อนที่อุตส่าห์มาช่วยทำเออ
อืม
you ห่วงเพื่อนก่อนแทนที่แบบของตัวเองหายจะกระฟัดกระเฟียดก่อนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกประทับใจ
อืม
แล้วใครจีบใครก่อน ใคร
แน่นอน
อันนี้เหรอ
เริ่มก่อน
อันนี้คือเอาละเกมไม่เล่นแล้ว
เรา คือเหมือนคณะเรามันจะมี concept อยู่ประมาณว่าต้องให้ผู้ชายเนี่ยไปส่งผู้หญิงหลังเลิก
เชียร์
เชียร์เสร็จอะไรเงี้ยเราก็แบบเหมือนจะส่งแต่คนเนี้ยเป็นประจำอะ ก็
จองคิว
ที่ทำให้ตัดสินใจ ขอเป็นแฟนอ่ะเพราะว่าใบหม่อน
ฮะจริงเหรอ
เออเฮ้ยมันก็สักพักแล้วนะคือช่วงที่แบบคุยอ่ะแบบเฮ้ยสักพักแล้วนะระวังนะแบบเนี่ยแบบเขาจะคิดว่าเราไม่เอาจริงอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยต้องบอกให้เขารู้นิดนึงว่าเอ้ยเราเอาจริงอะไรเงี้ย
ซึ่งใบหม่อนตอนนี้ก็เป็น organizer ในการจัด wedding งานนี้ด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ช่วยมาตั้งแต่แรกเลยจนถึงวันนี้
แม่สื่อจริงจัง
เออ
สวนจตุจักร
อ้าวนี่รถไฟฟ้านี่คือก่อนจะไปจตุจักรอีกนะ
เฮ้ยมันมีก่อนหน้านี้อีก
ก่อนรถไฟฟ้าเหรอ
มีก่อนหน้านั้นนะตอนรับน้องอ่ะเขาจะให้ผู้หญิงอ่ะปิดตาแล้วก็ไหนคุณจี้เล่าสิ
มันเป็นตอนท้ายๆแล้วที่แบบว่า
กำลังจะจบเชียร์เนาะ
กำลังจะจบแล้วมันจะมีแบบแก๊งชายโหดอะไรเงี้ยเออมันแบบได้สิทธิพิเศษในการที่แบบว่าสมมติถ้าเราชอบใครเนี่ยเหมือนเราอ่ะต้องเป็นหัวแถวในการจับเหมือนเป็นงูกินหางอ่ะนึกภาพแบบงูกินหาง
แก๊งชายโฉด ผู้หญิงก็คือจะปิดตาหมดเลยอย่างเงี้ยเออ
เออ เราอ่ะได้สิทธิพิเศษในการที่เอาผ้าออกแล้วเราก็ไปเรา
จับมือคนที่ชอบอ๋อ
หรือแอบชอบเอออะไรเงี้ยเราก็จะแบบไปเลือกคนนั้นมาได้แล้วก็หลังจากนั้นก็จะจับต่อกัน
ที่ทำให้เลือกคนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ว่ามันยังไม่มีอะไรที่มันมาแบบเป็นแบบข้อลบข้อด้อยแบบว่ารู้สึกว่าอะไรมันก็แบบโอเคไปหมดเลยก็เลยคิดว่าต้องเลือกคนนี้ตั้งแต่หน้าตาสะตามใจ เออทั้งแบบพ่อแม่คือแบบในทุกๆด้านเราอยู่แล้วเราสบายใจก็เออต้องคนเนี้ย
ตั้งแต่คบ Joyjee มารู้สึกว่าเราเป็นคนโชคดีคนหนึ่งที่เหมือนพอยิ่งคบไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าใช้คำว่าคนรู้ใจจริงๆก็คือแบบเหมือนเรารู้สึกไม่ดีจอก็จะ รับรู้ได้หรือแบบบาง
มีเรดาร์
เออเหมือนแบบเขาจับในสิ่งที่เรารู้สึกได้เขาจับอาการเราได้โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรอยู่ด้วยแล้วสบายใจอันนี้ก็สำคัญตอนที่ตัดสินใจที่จะขอจอยแต่งงานเนี่ยก็คือหลังจากกลับมาจากอังกฤษช่วงที่อยู่อังกฤษกับจอยยังไม่ได้คิดว่าแบบเอ้ยเราแบบ plan จะแต่งงานเลยอะไรเงี้ยไม่ได้คุยกันเลยนะไม่ได้คุยกันเลย
คุยก็มีคุยนี่
คุยบ้างแบบนิดหน่อยอ่ะ
ไม่เพราะว่าอย่างตอนไปอ่ะเนี่ยก็มีในใจนึกว่าแบบเขาจะขอไหมนะไปฝรั่งเศสอ่ะแล้วแบบเขาดาวปีใหม่แบบไม่มีเลยหรอ
เหมือนเขาจะแบบว่าอันนี้ละแอบทักท้วงนิดนึงว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยมันไม่ได้พูดว่าเมื่อไหร่
ไม่แต่ใจอ่ะใจอยากให้เขาแบบเซอร์ไพรส์มาเองไม่ได้อยากเป็นคน trigger
เออ
ว่าแบบอยู่ขอสักทีอะไรเงี้ย
ก็เลยเหมือน หลังจากอันนั้นอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะได้เวลาแล้วแหละอะไรเงี้ยเหมือนแบบเราคิดว่าเราควรจะเริ่มได้แล้วจริงๆแล้วมันเรียบง่ายมากคือเหมือนเราก็คิดแค่บอกว่าเป็นวันครบรอบ
อืมอืมมันครบรอบพอดี
เออ คือวันที่จอยเซอร์ไพรส์ก่อนเนี่ยก็เป็นแบบอ่ะทำแบบ
จัดห้องให้
จัดห้องให้เป็นแบบบรรยากาศถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยแต่ว่าไอตอนเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานคืออีกวันหนึ่งคือหลังจากวันนั้นอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วก็คือเหมือนเราก็คิดมาก่อนแล้วแหละแต่ว่าตอนที่จอยเซอร์ไพรส์เราเนี่ยไม่ได้แบบเดี๋ยวพรุ่งนี้โดนเอาคืนแน่อะไรเงี้ยคือเหมือนเราเตรียมไว้แล้ว
เคยรู้อยู่แล้วใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่เออว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น
เป็นไงจอยร้องไห้น้ำตาไหลออกมายัง
มี VTR ให้ดูเขาเรียกว่า VTR เออมีคลิปเปิดให้ดูให้คุณโฮสพูดจบก็ได้อะ
เออ ก็
ก็ไม่ได้เตรียมมาก่อน
ก็ขอบคุณ11ปีที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าเขามีความสุขตลอด11ปี แล้วก็จะนับต่อไป
โอ
เออ้
ย
คิดว่านั่น
โอเคแต่จบเลย <laughs> เดี๋ยวร้องไห้แต่จบเลยขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานด้วยนะคะ
เย้
ขอบคุณค่ะ